สวัสดีครับ พี่น้องชาวเฟซแล้วก็พี่น้องทาง YouTube หรือพี่น้องทางเน็ตนะครับ วันนี้ผมในนามร้านเจเจมส์จันท์หรือชวลิตทรงวัฒนา ก็ได้มานั่งคุย ให้ท่านเห็นหน้าเห็นตาเพราะว่า คนเรา เห็น การเขียนเป็นคำ ตัวหนังสือ หรือว่าได้ยินเสียง ก็อยากจะเห็นตัวจริงว่าหน้าตาเป็นอย่างไรคนนี้หน้าตา น่าจะเป็นคน เชื่อถือได้ไหมน่าเป็นคนหลอกลวงไหมผมขายพลอยนี่ก็คือเป็น ของที่สวยๆงามๆและมีราคาบางทีบางคน ถ้าไม่มั่นใจ ก็จะไม่กล้าที่จะติดต่อซื้อขาย เพราะว่าไม่เห็นหน้าตากันเลยเพราะว่าเขาบอกว่าซื้อของทางเน็ตก็เจอพลอยเทียมกันมากมายแล้วก็บางที ถ่ายละรูปสวยแต่ส่งไปก็ไม่ได้เรื่องเลย เรียกว่า คนละเรื่องกัน ก็เรียกว่าโดนหลอกทำให้ เสียความรู้สึก ก็เลยวันนี้ผมก็มีความคิดว่าถ้าเราขายของเรามีความบริสุทธิ์ใจไม่ใช่หลอกลวง ให้ความจริงใจเราก็ โผล่หน้าโชว์หน้าให้เห็น แล้วก็พูด ความในใจให้ฟังเพราะว่าเรา ขายพลอยเราก็ต้องให้ความรู้ คนที่จะมาซื้อก่อนว่า พลอยแท้เป็นอย่างไรและมีความมั่นใจอย่างไรถ้า เขามั่นใจแล้วเนี่ย เขาก็จะได้ซื้อไป แล้วเวลาคนถามเขาจะได้ตอบอย่างภาคภูมิใจว่ามาถึงแหล่งเมืองจันทร์หรือเราซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้รับ ข้อมูลแล้วว่าเป็นของแท้ เพราะบางคนถ้าศึกษาไม่ได้ศึกษา ถ้าไม่ศึกษาเนี่ย พอซื้อพลอยกลับไปบ้านความหวังดีของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็มีมากมาย ว่าตอนนี้เขาเจอของเทียมกันของโดนหลอกกัน ถ้าเราศึกษาให้มั่นใจเรามาถึงแหล่งเรามาดูสถานที่มาดูวัตถุดิบมานั่งคุย มาสนทนาเห็นหน้าเห็นตากัน เมื่อมั่นใจปุ๊บพอเรากลับไปคนมาทัก เราก็สบายใจแต่เราไม่มั่นใจคนทักหนึ่งคนเราก็ตกใจใจหาย พอคนทักสองสามคนถึง10 คนเราก็เลยไม่มั่นใจเลยเราก็ใจเสียเลยว่าโอ้ย เราคงซื้อพลอยเทียมมาเพราะว่าเขาบอกไม่มีแล้วของจริง มีน้อย ความจริงแล้วของแท้ก็ยังมีถ้าคนเก็บไว้ นี้ผมก็ได้เป็นผู้ที่อยู่ในวงการพลอยก็ได้เก็บพลอยไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็มีเหมืองที่รู้จักกันเป็นญาติผู้ใหญ่เราก็ไปติดต่อ เราคนสั่งเราก็เอามาขายหรือว่าเราก็มีทุนเราก็ไปซื้อมาไว้ ขาย ถึงว่าคนที่เก็บก็มีคนที่อยู่ในวงการ ก็จะมีของแท้ แล้วก็มีกลุ่มมีพรรคพวกที่จะไปเอาของแท้มาขายแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่อยู่ในกลุ่มก็จะหาของแท้ยากก็เลยเอาของเทียมไปขายก็เลยทำให้ ผู้คนทั่วไป ขาดความ เชื่อถือนะครับทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้จะทำอะไรก็ ต้องระวังเพราะว่าคนมิจฉาชีพคนหลอกลวงมันเยอะ บางทีเนี่ยแจกนามบัตร คนเขาบอกว่า มีการใส่ยา ทำให้ สูดดมกลิ่นเข้าไปแล้วเคลิบเคลิ้ม ผู้หญิงก็โดนพาไป ทำไม่ดีคนมีเงินมีทรัพย์มีทองก็โดนปลดโดนเรียกว่าโดนลอกคราบ ถึงว่าผมจะแจกนามบัตรตอนนี้เลยต้องระวังเลยอย่างให้น้ำกิน คนเจอหน้ากันไม่รู้จักก็บอกที่ตัวกินไม่ได้ที่ตัวรับของไม่ได้บางคนจะอยู่ให้ของส่งของให้ก็ต้องระวังมี ยา มีอะไรที่ผิดกฎหมายตำรวจก็คอย มองอยู่เนี่ยเราก็จะเป็นตัวล่อก็มีเหตุการณ์ที่สังคมนี้ต้องระวัง เพราะว่ามีผู้ที่ว่า ทำการไม่ดี ทำให้สังคมนี้ต้องระหวาดระแวง คนเราอยู่กันส่วนหมู่มากถ้าคนทำไม่ดีเป็นตัวอย่าง ก็ทำให้ สังคมวุ่นวาย ทุกวันนี้เรา ขาด ความเชื่อมั่น กับบุคคลที่เราเจอกันใหม่ๆสมัยก่อนนี่ เจอหน้ากันก็ยิ้มทักทายก็รู้ไปถึงจิตใจเลยว่าคนทุกคนเจอกันไม่มีอะไร ไม่มีคิดอะไรแอบแฝงแต่ทุกวันนี้ยิ้มให้ ก็ไม่รู้ว่าข้างในคิดอะไรอยู่ โลกเราทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นโลกที่ว่าหวาดระแวง ทำอะไร ก็ ต้องระวัง ผู้พบผู้คนก็ต้องระวัง เพราะว่า ในสังคมนี้มีคนมากมายคนดีคน ไม่ดีก็หน้าตาดูหน้าตาอย่างเดียวไม่รู้ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ อันนี้เป็นเรื่องจริง วันนี้เราก็เลยมาคุย ว่า ร้านเจเจมส์จันท์ของเราเนี่ยขายพลอยถ้าไม่มั่นใจ ที่จะสั่งซื้อ ก็มาคุยได้ที่จังหวัดจันทบุรีก็มีสถานที่ติดต่อมาได้นะครับและเรื่องธรรมะ เรื่องการเจ็บป่วย ใครมีปัญหาเรื่อง การเจ็บป่วยเราก็มีประสบการณ์เรื่องยาสมุนไพร แล้วก็หลักข้อมูลเรื่องธรรมะ ใครมีปัญหาเรื่อง ต่างๆอย่างโรคซับจางนี้ก็แนะนำได้ก็จะแนะนำเรื่องช่องทางการจากประสบการณ์ ว่าทำอย่างไรถึงจะ พาตัวเองให้มีงานทำให้มีรายได้ก็จะแนะนำได้ เรื่องการเจ็บป่วยก็มียาจากประสบการณ์ผมก็เป็นหมอจีน ก็จะมาพูดให้ฟังอธิบาย แล้วก็แนะนำฟรีนะครับถ้าส่งได้เราก็จะส่ง คนส่วนใหญ่มีความรู้มีประสบการณ์จะไม่ค่อย เผยแพร่ จะเก็บเอาไว้หวง แต่พอ ตายไปความรู้ประสบการณ์ก็ตายไปกับเราไม่เป็นประโยชน์กับลูกหลานเป็นประโยชน์กับสังคมไม่เป็น บุญกุศลเลย ผมก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเรามีความรู้เท่าไหร่เราก็ ให้กับสังคมตอบแทนสังคมทำประโยชน์ให้กับสังคมตอนนี้ก็เลยทำสถานที่ห้องปฏิบัติธรรมมูลนิธิ จิตอาสาช่วยคนทุกข์ยากแล้วตอนนี้ก็ทำเป็นรีสอร์ทเป็นป่าเขาก็จะทำให้คนที่มีทุกข์กายทุกข์ใจป่วยกายป่วยใจมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าเขา ให้สงบจิต ช่วยให้เขาแข็งแรงทางด้านจิตใจ กลับไปสู่สังคมสู่ โลก ที่กว้างขวางได้ เราก็เลยทำเป็นโครงการจะทำเป็นรีสอร์ทธรรมะเราก็คือขายพลอยเป็นเรียกว่าต้นทุน ในการที่จะทำความดีอันนี้เรื่องจริงครับว่าเดี๋ยววันหน้าเราค่อยๆถ่ายรูปภาพให้เห็นว่าโครงการเราก็ทำไปเรื่อยๆหลังจากมีต้นทุนผู้ที่มีอุปการะมาช่วยซื้อพลอยบ้าง มาช่วยลงแรงมั่ง ก็เป็นการ ทำประโยชน์ให้กับสังคมวันนี้เราก็เลย มานั่งคุยเป็นช่วงๆหลังจากที่ผมถ่ายพลอยมั่ง ก็ให้ได้เห็นหน้ามั่งได้ยินเสียงบ้าง โอกาสดีเราก็เลยมานั่งคุย ให้ท่านเห็นว่าเรายังมีตัวตนเรายังอยู่ ใน ด้านเบื้องหลัง คือหลังจอครับหลังจอวันดีคืนดีเราก็ ปรากฏ หน้าแล้วก็ได้ยินเสียงจริงตามที่เราได้พูด ใน YouTube เห็นแต่พลอยได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นหน้าวันนี้เราก็เลย โชว์หน้าให้เห็น ว่า เจ้าของหรือคนขายเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจแสดงความจริงใจ ให้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ขอให้ท่าน โชคดีปีใหม่ที่จะถึงนะครับ